อากาศดีดีแดดก็แห้ง สวยงามจ้าเน็ตเต็มแล้ว อ่าแคนาดาเนาะจ้ะเนาะ โอ้เน็ตเต็มโอเคเลยถ้าเน็ตเต็มเนอะน้องพ่อพาเที่ยวได้เลยเพราะเป็นยังจ้ะอันนี้คือถ้าสิมีไป ปกติ เห็นป่ะจ้ะ There you go. โอ้ ฟังนี้จ้ะงาม พามาส้มธง สวัสดีหนึ่งดวง จากน้อยก็สิบ่มีเน็ตเอ้าคือเป็นเสียว อ่าแคนาดาเนาะจ้ะเนาะ โอ้เน็ตเต็มโอเคเลยถ้าเน็ตเต็มเนอะน้องพ่อพาเที่ยวได้เลยเพราะเป็นยังจ้ะอันนี้คือถ้า วิวอยู่นี่ นี่คือวิวแคนาดาเนาะ พี่กำลังเดินทางไปอ่าแคมาลุก วิวงามปะ วิวอยู่นี่ นี่คือวิวแคนาดาเนาะ พี่กำลังเดินทางไปอ่าแคมาลุก วิวงามปะ
Shot a break here again.
ฮะ That's it. วิวงามงามจ้ะ งามบ่จ้า ตอน เป็นเด็กๆค่ะ ความทรงจำที่ดีที่สุดแม่นจ้าแม่นจ้าน้องซาลาพี่ก็อากาศดีว่าหันว่าหันหมอกว่าหันเป็น หมอก บัดนี้แดดออกเปรี้ยงเปรี้ยง ละ งามงามภูเขานี่เขาสิเฮ็ดอันนี้เป็นตีนภูเลยนะจ้ะ อ่า พี่จอมทางฝั่งนี้ฝั่งนี้สิเป็นตีนภูจ้ะอีกฝั่งเห็ด แดดส่องตา มีคนพาเที่ยว โอ้อินเทอร์เน็ต slow อีกแล้ว บอกแล้วว่าช้าน้องซาลาเด้เนาะ อินเทอร์เน็ต slow พี่แล้วก็อยากกอดคือกันนั่นละ มองอีกสิบนาทีแกจะเข้ามาอ๋อจ้า อู้ก็ดีแท้นอนแน่นอนก่อนแม่อิจฉาเด้ นี่ก็ สวยจ้ะอากาศดีจ้ะทางนี้แดดออกจ้าพี่จอมทางเนี่ยมามา เขียนได้ตามสบายเลยบาทที่นี่ใหญ่บ่ จากน้อยก็สิบ่มีเน็ตเอ้าคือเป็นเสียว เป็นยังเขียนมาเลยแม่นจะงาม กุ้งพวันชาเน็ต
Shot a break here again.
ฮะ That's it. วิวงามงามจ้ะ งามบ่จ้า วิวอยู่นี่ นี่คือวิวแคนาดาเนาะ พี่กำลังเดินทางไปอ่าแคมาลุก วิวงามบ่เป็นยังเขียนมาเลยแม่นจะงาม กุ้งเพราะวันชาเน็ต แดดส่องตา มีคนพาเที่ยว โอ้อินเทอร์เน็ต slow อีกแล้ว บอกแล้วว่า มันก็คือจังซ่อนพุ่นคือกันละมั้งแบบนี้ล่ะ ภูเขาสิแบบนี้ล่ะ ได้เลยตามน้องกุ้งมาชมวิวจ้าอู้สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่จอม นี่คือ จ้ะประมาณนี้จ้ะ วิวสวยสวยแดดขึ้นฝั่งนี้เลยจ้าจุนี่แดดออกจ้า คุณ งามป่ะจ้า มาจ้ามาเบิ่งวิวงามงามวิวสวยสวยฟัง โอ้ เห็นป่ะจ้า วิวงามงามเด้อจ้าเด้อ ว่าอยากเห็นวิวสวยๆแคนาดามาเด้อ วิวสวยเด้อจ้าฝั่งนี้วิวงามค่ะ ฝั่งนี้เป็นวิวจังซี่เลยงามจ้ะกุ้งที่งาม <laughs> แม่นจ้ะพี่จอมงามงามจ้ะฝั่งนี้โอ้เขาสิเป็นจังซี่เลยจ้ะพี่จอมแบบ จ้ะประมาณนี้จ้ะ วิวสวยสวยแดดขึ้นฝั่งนี้เลยจ้าจุนี่แดดออกจ้า คุณ งามป่ะจ้ะ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตโอเคจักหน่อยก็สิบ่โอเคแล้ว มาเด้อจ้า เนี่ยแบบนี้เลยจ้ะ น้องกำลังจะเข้านอนเดี๋ยววันนี้ให้คุณแม่มานอนที่
Over there.
งามป่ะจ้ะ มาเบิ่งวิวนำกันงามงามจ้ะ แต่ว่าคุณแม่อยู่บ้านคุณแม่เอา พี่จอมตอนไหนนอนป่ะจ้า จ้ามาเบิ่งสิอากาศดีว่าหันว่าหันหมอกว่าหันเป็น หมอก บัดนี้แดดออกเปรี้ยงเปรี้ยง จ้ะ งามงามตอนนี้อินเทอร์เน็ตโอเคจักหน่อยก็สิบ่โอเคแล้ว มาเด้อจ้า เล่นโทรศัพท์หลายแบตก็สิเบิดแล้ว ตื้อดื้อดื้อดื้อ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตโอเคจักหน่อยก็สิบ่โอเคแล้ว มาเด้อจ้า เป็นยังเขียนมาเลยแม่นจะงาม กุ้งเพราะวันชาเน็ต แดดบังแดดแย่งตา มาจ้าสวัสดีเด้อจ้าเด้อผู้ใดทักทายได้จ้าไปอยู่นี่นะ อยู่ทั้งภูทั้งผา อินเทอร์เน็ต stuck มีอากาศดีว่าหันว่าหันหมอกว่าหันเป็น หมอก วันนี้แดดออกเปรี้ยงเปรี้ยง ละ งามงาม จ้ะประมาณจ้ะ วิวสวยสวยแดดขึ้นฝั่งนี้เลยจ้าจุดนี้แดดออกจ้า งามป่ะจ้ะงามจ้ะกุ้งจีงาม แม่นจ้ะพี่จอมงามงามจ้ะฟังเนี่ยโอ้เขาสิเป็นจังซี่เลยจ้ะพี่จอมแบบ เลยจ้าวิวสวยๆนะจ้ะ เบิ่งวิวสวยๆงามป่ะจ้ะ
Over there.
มาเบิ่งวิวน้ำกันงามงามจ้ะ กว้างขวางมากแถวเนี่ย จริงๆเลย ชาหนังซาลาเด้เนาะ อินเทอร์เน็ต slow พี่แล้วก็อยากกอดคือกันนั่นละ จ้ะประมาณจ้ะ วิวสวยสวยแดดขึ้นฝั่งนี้เลยจ้าจุดนี้แดดออกจ้า งามป่ะจ้ะไปอยู่นี่นะ อยู่ทั้งภูทั้งผา อินเทอร์เน็ต stuck มีน้ำ มาเด้อมาเที่ยวแคนาดาเด้อ ผู้ใดอยากเที่ยวก็มา วิวสวยสวย คนพาไป พาส้มวิวนะอันนี้อยู่ทั้งผู้จ้ะพี่จำเน็ตอาจสิบ่ดีเด้อ เน็ตอาจสิบ่ดีน้อยนึงจ้ะ สวยมากแมนจ้ะ วิวสวยสวย คนพาไป อากาศดีว่าหันว่าหันหมอกว่าหันเป็น หมอก วันนี้แดดออกเปรี้ยงเปรี้ยง ละ งามงาม มาจ้ะมา พี่กุ้งเขามาเบิ่งพี่กุ้งอันนี้ซื่อๆดอก ลองไลฟ์เบิ่งซื่อๆว่ามันได้ปะมันได้ก็เลย แต่ว่าคุณแม่อยู่บ้านคุณแม่เอา พี่จอมท่านไหนนอนบ่จ้า จ้าบ่เบิ่งกุ้งสิอากาศดีว่าหันว่าหันหมอกว่าหันเป็น หมอก วันนี้แดดออกเปรี้ยงเปรี้ยง ละ งามงาม มา
Shot a break here again.
ฮะ That's it วิวงามงามจ้ะ งามบ่จ้าโอ้ เห็นบ่จ้า วิวงามงามเด้อจ้าเด้อ ว่าอยากเห็นวิวสวยๆแคนาดามาเด้อฟังนี้จ้างามบ่ พามาส้มธง สวัสดีหนึ่งดวง กว้างขวางมากแถวเนี่ย จริงๆเลย อากาศดีว่าหันว่าหันหมอกว่าหันเป็น หมอก บัดนี้แดดออกเปรี้ยงเปรี้ยง ละ งามงามอ่าแคนาดาเนาะจ้ะเนาะ โอ้เน็ตเต็มโอเคเลยถ้าเน็ตเต็มเนอะน้องพ่อพาเที่ยวได้เลยพอเป็นยังจ้ะอันนี้คือ จากน้อยก็สิบ่มีเน็ตเอ้าคือเป็นสิว มาเด้อมาเที่ยวแคนาดาเด้อ ผู้ใดอยากเที่ยวก็มา เราทำได้ทุกที่นะจ๊ะ <laughs> อากาศดีดีแดดค่ะ